ยอดลังกาน้อยอยู่หน้านะครับ อีกไม่ไกล นะเราก็เดินประมาณ5 กิโลครึ่งนะ ใช้เวลาเกือบ4 ชั่วโมงก็มาถึง น้ำตกนะ ตรงนี้ก็จะมี
เล่นตรงไหนได้พี่
พื้นที่ ว่าง
พี่เล่นตรงไหนได้
ลองดูครับ <laughs> ลองดูพื้นที่ว่างกลางแคมป์ก็ได้นะตรงนี้ก็แคมป์น้ำตก แต่ของเราจะเดินขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งไปแคมป์ใกล้ๆก่อนถึงยอดลังกาน้อยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมจะโพสต์เป็นใน Facebook ด้วยครับแล้วก็ผมจะลง YouTube แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวผม add พี่ไปนะ
ได้ พื้นที่แคมป์ใกล้น้ำตกนะครับ นี่ติดน้ำตกเลยครับใกล้ๆเลย พื้นที่ก็กว้างพอสมควรนะครับ กางได้หลายสิบ
ไม่เห็นอ่ะ
นี่ก็เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะ ใกล้แคมป์ลังกาน้อยนะครับ จากแหล่งน้ำตะกี้นี้เดินขึ้นมาประมาณสัก20 นาทีนะก็ถึงแคมป์ละนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเย็นๆประมาณสัก5 โมง 4 โมงครึ่งนะเราก็จะเดินขึ้นยอด ลังกาหลวงนะตรงนู้นนะครับ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง